สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 164 Custom by peem นะครับ วันนี้เรามีไข่เซอร์ไพรส์ Majorette นะครับ รหัส เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมนะครับ ไปชมคลิปกันเลย
มาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่รหัส BK 240220นะครับ มาส่องดูกันเลย ส่องจะเห็นเป็นสีขาวๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อุปกรณ์อยู่ นี่ครับ ดูกันว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ นี่ โตโยต้านะครับ วีโวสีขาวมุกนะครับ นี่ครับโตโยต้านะครับวีโวสเกล1:58 Made in Thailand Majorette ใต้ท้องเป็น BK 111119นะครับ มีเคลลี่บอยด้วย สวยๆเลยครับ นี่ครับรหัส สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ